จะเกิดอะไรขึ้นครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนั้นเจอกระเป๋าตังค์ที่หล่นอยู่ครับแล้วมีเงินเป็น10 10 ล้านครับคุณผู้ชมนั้นจะเอาไปคืนเจ้าของ หรือว่าจะเก็บมาใช้เองครับนี่ก็เป็นเรื่องราวความโชคดีของพ่อหนุ่ม3คนนี้นะครับที่ไปเจอเงินเนี่ยอยู่ในกระเป๋าครับเอ๊ะจะเรียกว่าโชคดีได้หรือเปล่าครับวันนี้เนี่ยผมจะมาสปอยหนังนะครับเป็นเรื่องราวสุดวายป่วงของ3หนุ่มอินโดครับก็แน่นอนเลยครับหนังนี้เนี่ยเป็นหนังของอินโดนีเซียนะครับมาเรามาเริ่มกันเลยครับเริ่มแรกเนี่ยจะเป็นการแนะนำตัวละครนะครับตัวแรกเนี่ยมีชื่อว่าโอทอยครับไอคนนี้เนี่ยมันเป็นคนที่มีครอบครัวครับ แล้วก็วันๆเนี่ยไม่ค่อยจะทำอะไรครับ งานการก็ไม่มีให้ทำครับเขานั้นได้ขอเงินพ่อตาเนี่ยใช้อยู่ประจำครับ แล้วจู่ๆวันหนึ่งเนี่ยตอนที่เขาไปขอเงินพ่อตานะครับพ่อตานั้นไม่ให้ฮะ และพ่อตาเนี่ยยังขู่อีกนะครับถ้าเกิดว่ายังหางานทำไม่เป็นหลักเป็นแหล่งเนี่ยเขาจะบังคับให้ลูกสาวนั้นหย่ากับโอทอยครับแล้วโอทอยนั้นเนี่ยก็จำเป็นจะต้องไปหางานทำนะครับเพื่อให้พ่อตานั้นภูมิใจครับคนต่อมานะครับคนนี้เนี่ยดาวขำมินอินโดนีเซียครับหรือเรียกเขาว่าอาลีครับไอ้เจ้าหมอนี่นะครับมาทำงานเกี่ยวกับธุรกิจการขนส่งครับหรือว่าวินมอเตอร์ไซค์นี่แหละครับเห็นรถเท่ๆนี่ไม่ใช่อะไรนะครับมันเนี่ยไปยืมเขามาอีกทีหนึ่งครับไอ้หมอนี่เนี่ยเป็นคนเนื้อหอมนะครับเขาเนี่ยมีผู้หญิงตามตื้ออยู่หนึ่งคนครับและสาวสุดสวยคนนั้นก็คือยุนครับไม่รู้ว่าเอาตาที่ไหนมองนะครับมาชอบดาวขำมินนะครับแม้แต่ความรักเนี่ยพูดกันยากนะครับปัญหาของอาลีนะครับนั่นก็คือยุนเนี่ยจะแต่งงานกับมหาเศรษฐีครับแล้วก็ยุนนะครับได้บอกกับอาลีว่าเธอนั้นจะแต่งงานภายใน1สัปดาห์นี้ครับอาลีเนี่ยก็เลยจำเป็นที่จะต้องหาเงินนะครับเพื่อมาแต่งงานกับยุนนั่นเองเลยครับอาลีนั้นได้สัญญากับหัวใจดวงน้อยๆดวงนี้นะครับว่าเขานั้นจะหาเงินให้ได้ภายใน1สัปดาห์นี้ครับแต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับเงิน300เนี่ยพอมีไหมพี่ขอยืมก่อนกันละกันกูไปละ มาถึงคนสุดท้ายนะครับคนนี้เนี่ยมีชื่อว่าโดยกครับไอ้เจ้าหมอนี่เนี่ยมันติดเงินค่าข้าวครับที่มันกินเนี่ยเป็นประจำครับตั้งแต่เขาเปิดร้านมาเนี่ยมันเนี่ยแปะแล้วก็ไม่ยอมจ่ายนะครับแล้วก็วันหนึ่งเนี่ยมันไปทำร้านเขาไฟไหม้ครับแล้วก็เจ้าของร้านเนี่ยเรียกค่าเสียหายเป็นเงิน30ล้านครับโดยยกนะครับก็เลยจำเป็นจะต้องหาเงินนะครับเพื่อมาจ่ายหนี้สินเจ้าของร้านนั่นเองเลยครับ3คนนั้นก็ได้รวมตัวกันครับแล้วก็มาช่วยกันคิดนะครับว่าพวกเขานั้นจะหาเงินมาจากที่ไหนครับและแล้วเนี่ยเพื่อนที่ฉลาดที่สุดในกลุ่มนะครับนั่นก็คือโดยกครับโดยยกนั้นหยิบหนังสือพิมพ์ขึ้นมาอ่านนะครับแล้วก็เปิดหาหน้าหางานครับเขานั้นได้เจอกับงานงานหนึ่งครับงานนี้เนี่ยเป็นงานล้างรถครับดูทุกคนนั้น happy กับงานนะครับงานเนี่ยก็ราบรื่นดีนะครับราบรื่นดีราบรื่นดีฮะจนมีสาวแซ่บคนนึงเนี่ยขับรถมาจอดตรงที่ล้างรถครับไอ้3คนเนี่ยก็จ้องมองด้วยความสงสัยครับเพราะว่าสาวคนนั้นเนี่ยสวยเหลือเกินครับก็เลยเรียกเจ้านายมาถามนะครับว่าคนนั้นเนี่ยใครครับหัวหน้างานเนี่ยก็เลยบอกว่าอ๋ออันนั้นเนี่ยภรรยาเจ้านายครับแล้วโอทอยก็คิดอะไรดีๆออกครับ ในเมื่อเมียเจ้านายมาแล้วนั่นก็ต้องเป็นรถเมียเจ้านายใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราล้างรถให้กับเมียเจ้านาย แล้วเมียเจ้านายเข้ามาเห็นเนี่ย เขาก็จะชมเรา พอเขาชมเราปุ๊บเขาก็จะไปบอกกับหัวหน้า และก็จะได้ขึ้นเงินเดือนให้เรายังไงล่ะ เป็นไงเป็นไงฟังดูดีปะล่ะรออะไรล่ะครับนานๆทีเนี่ยโอทอยจะคิดอะไรดีๆได้ครับงั้นก็ไปล้างรถกันเลยครับเช็ดเช็ดถูๆเช็ดเช็ดถูๆเป็นยังไงล่ะเงาวับแหละจากสีดำเนี่ยกลายเป็นสีบรอนซ์แหละเช็ดสะอาดขนาดนี้เนี่ยไม่ชมก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วล่ะครับพอเมียเจ้านายเนี่ยเดินออกมาปุ๊บเนี่ยทั้ง3คนเนี่ยก็ยืนขึ้นรับหน้าปั๊บเลยแหละครับพร้อมคำถามจากเมียเจ้านายนะครับที่ถามว่าใครเป็นคนล้างรถนี่ฮะเธอรู้ไหมว่ารถนั้นเนี่ยสีอะไร อาลีนั่นก็ตอบได้อย่างเต็มปากเลยครับบอกว่าสีสกปรกยังไงล่ะครับเมียเจ้านายก็เลยบอกว่า สีสกปรกบ้าอะไรฉันเพิ่งเปลี่ยนสีรถมา อย่างนี้เนี่ยดิฉันไม่ยอมนะฮะ ต้องไล่พวกมันออกเลยค่ะ เมื่อได้ยินอย่างนั้นแล้วนะครับเจ้ายกเนี่ยคนที่ฉลาดที่สุดในแก๊งนะครับก็ออกหน้ารับเลยบอกว่ากฎหมายแรงงานเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าจะไล่ออกเนี่ยก็ต้องชดใช้ค่าเสียหายมานะครับ เมียเจ้านายเนี่ยเมื่อได้ยินก็ขึ้นเลยสิครับ เงินที่ฉันไปขัดสีใหม่เนี่ยตั้ง30ล้านเลยนะ เดี๋ยวฉันเนี่ยจะฟ้องพวกแกคืนเป็น2เท่า เมื่อได้ยินอย่างนั้นแล้วเนี่ยนะครับยกเนี่ยก็เลยพูดว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะครับพอดีเนี่ยผมเพิ่งนึกเรื่องกฎหมายแรงงานใหม่ออกครับเรามีหนทางอื่นที่จะสามารถชดเชยได้นอกจากเงินครับนั่นก็คือชดเชยด้วยความเร็วครับวิ่งสิวะรอเชี่ยอะไรล่ะกูไปละหลังจากนั้นนะครับ3คนนี้เนี่ยก็เริ่มหางานใหม่ครับโดยรอบนี้เนี่ยเขาตกลงกันนะครับว่าทำงานเนี่ยปลอมเป็นคนพิการครับอีกคนนึงเนี่ยตาบอดอีกคนนึงเนี่ยนะครับแขนขาดแล้วก็อีกคนนึงเนี่ยเช็ดกระจกครับสุดท้ายก็ไม่รอดครับวิ่งเกียร์หมาอีกตามเคยครับ สุดท้ายเนี่ยนะครับก็มานั่งอ่านหนังสือพิมพ์หางานเหมือนเดิมครับแต่รอบนี้เนี่ยปัญหาก็คือระยะทางครับก็คือไม่รู้ว่าจะเดินทางไปยังไงดีครับสุดท้ายเนี่ยก็ต้องโบกรถชาวบ้านไปครับด้วยท่าโบกรถพิสดารของอาลีครับ แล้วรถที่ได้มาเนี่ยก็คือรถบรรทุกวัวครับก็มีวัวอยู่เต็มหลังรถเลยนะฮะพอมาถึงนะครับ3คนเนี่ยก็รีบมานั่งสัมภาษณ์งานเลยครับเอาละพวกแก3คนน่ะมีความสามารถพิเศษอะไรเจ้านายนั้นถามครับอาลีเนี่ยก็ตอบด้วยความมั่นหน้าเลยนะครับบอกว่าผมเนี่ยจีบสาวโคตรเก่งเลยครับ ก็เลยโชว์เป็นหนึ่งสเต็ปครับให้กับคนสัมภาษณ์งานครับ ส่วนโอทอยก็ไม่น้อยหน้านะครับเขาบอกว่าเขาเนี่ยสามารถหัวเราะได้โดยอัตโนมัติครับแล้วก็ฮาสุดๆด้วยเลยครับ ตามมาที่เดยกครับเดยกเนี่ยเขาชอบปราศัยครับเขานั้นสามารถปราศัยได้ทั้งวันเลยแหละครับพอถามหมดนะครับพนักงานสัมภาษณ์งานเนี่ยก็บอกว่าผมจะรับคุณทำไมในเมื่อพวกคุณนั้นไม่มีทักษะในการทำงานเลย แต่พอ3คนนั้นกำลังจะลุกครับคนที่สัมภาษณ์งานนะครับก็ได้กลิ่นอะไรแปลกๆครับ สรุปคนสัมภาษณ์งานนั้นติดใจน้ำหอมซะงั้นครับไล่ดมคนละฟอด2ฟอดไปฮะแต่หารู้ไหมครับกลิ่นน้ำหอมนั่นเนี่ยมันก็คือกลิ่นแพะครับ ที่3คนนั้นเนี่ยติดรถมานั่นเองเลยครับสรุปนะฮะ เขารับเข้าทำงานครับเพราะว่ากลิ่นตัวหอมฮะ แล้วมึงจะสัมภาษณ์ทำไมอันนี้กูอยากรู้เลยมึงจะสัมภาษณ์ทำไมงานที่3คนนั้นจะได้ทำนะครับนั่นก็คือการส่งกับดักหนูนะครับให้กับลูกค้านั่นเองแหละครับ โดยหัวหน้านะครับก็คือไอ้นี่แหละครับไอ้ที่มันใช้ผ้าปิดตาโจรสลัดนี่แหละครับไอ้คนนี้เนี่ยเป็นคนสั่งงานครับแล้วก็เป็นคนคอยจับตามองเด็กใหม่นะครับไม่ให้นอกลู่นอกทางอีกด้วยนะครับทุกอย่างเนี่ยก็ดูเหมือนจะปกติดีนะครับจนกระทั่ง มีงานด่วนครับที่เรานั้นจะได้ส่งของสิ่งนี้ครับของสิ่งนี้เนี่ยเป็นของที่สำคัญมากนะครับเรานั้นเนี่ยจำเป็นจะต้องส่งไอ้กระเป๋าเนี่ยถึงมือลูกพี่ให้จงได้ครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามครับถ้าเกิดว่าส่งไม่ได้แล้วล่ะก็ และคำตอบที่ไม่คาดคิดก็โผล่พรวดเข้ามาครับก็แสดงว่าถูกลืมไว้ใช่ไหมครับ หรือว่าถูกขโมยไปครับ ถ้ามีลูกน้องแบบนี้ผมเครียดตายเลยเลยครับก็คือถ้ามึงเนี่ยส่งกระเป๋าไม่ถึงลูกพี่ใช่ไหม มึงเนี่ยก็เตรียมตัวตายแค่นั้นแหละ และก็อย่าลืมนะกระเป๋านี้เนี่ยมีเพียงแค่ลูกพี่เท่านั้นนะที่สามารถเปิดได้และไอ้หัวหน้าเนี่ยมันก็ลืมครับดันเผลอไปบอกรหัสลูกน้องครับแล้วมันยังไม่รู้ตัวอีกนะ เอาเป็นว่าทั้งหมด3คนนะครับก็ขนกระเป๋าขึ้นรถสีเหลืองๆนะฮะแต่ในระหว่างทางเนี่ยเขาก็ไปเจอกับแก๊งขับมอไซค์แก๊งหนึ่งฮะไอ้แก๊งเนี้ยเป็นแก๊งเจ้าถิ่นนะครับที่มักจะเก็บค่าผ่านทางแถวนี้นะครับแต่พี่ตาเดียวของเรานะครับไม่ยอมสิฮะ ก็เลยโดนแก๊งนั้นนะครับควักอาวุธมาโชว์ในหนึ่งทีฮะโอบอยเนี่ยก็บอกว่าให้ไปเถอะศักดิ์ศรีเนี่ยมันค้ำคออยู่หรือไงฮะพี่ตาเดียวเนี่ยก็เลยบอกนะครับไม่ใช่อะไรหรอกกูเนี่ยไม่มีตังค์เว้ยพอพูดจบแล้วนะครับพี่ตาเดียวของเราเนี่ยก็คว้าหนังสติ๊กขึ้นมานะครับแล้วออกไปลุยกับมันสักตั้งหนึ่งฮะเผลอไปแป๊บเดียวนะครับลูกพี่ตาเดียวเนี่ยถึงกับเหงื่อแตกพลั่กเลยเลยครับ นึกว่าจะแน่นะเนี่ยโดนแบบนี้นี่แม่งก็เหงาอยู่เหมือนกันแล้วไอ้แก๊งสามช่านั้นเนี่ยก็หนีไปตามระเบียบครับเรื่องนี้เนี่ยเขาเก่งอยู่แล้วแหละครับแต่ระหว่างที่หนีอยู่นั้นนะครับเจ้าแก๊งพวกนั้นเนี่ยก็ได้ไปค้นรถครับแต่ก็ไม่เจออะไรเลยครับเจอแต่กระเป๋าเนี่ยใบเดียวเท่านั้นครับเจ้าพวกนั้นเนี่ยนะฮะก็เลยหยิบกระเป๋านะครับแล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์ออกไปครับแต่ระหว่างที่ขับมอเตอร์ไซค์ออกไปนั้นนะฮะไปเจอคนเข็นรถเข็นเนี่ยขวางทางครับและพวกนั้นเนี่ยก็โดนหกล้อนะครับสอยไปเต็มๆเลยแหละฮะกระเป๋าเนี่ยกระเด็นนะครับมาตกที่หน้าสามช่าซะงั้นเนี่ยสามคนนั้นเนี่ยนะฮะก็เลยหยิบกระเป๋านะครับแล้วก็กลับไปที่รถครับแต่พอกลับไปถึงนะฮะก็เจอลูกพี่นะครับนั่งแข็งทื่ออยู่ตรงนั้นเลยแหละครับเรียกก็ไม่กระดิกนะฮะ ไอ้สามคนนั้นเนี่ยก็เถียงกันครับว่าสรุปเนี่ยตายหรือเปล่าครับมันก็ถามกันนะครับว่าแล้วตายไม่ตายเนี่ยมันดูยังไงครับมันก็เถียงกันแล้วก็บอกว่าไม่รู้สิพวกนั้นเนี่ยนะครับก็เลยใช้อาลีนะครับโทรไปหาโรงพยาบาลครับแต่คุณผู้ชมนึกออกใช่ไหมว่าอาลีมันเสือผู้หญิงขนาดไหนนะครับพอเห็นหมอผู้หญิงรับปุ๊บเนี่ยนะครับมันก็ยิงมุกใส่ไม่หยุดเลยเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นที่นี่ที่ไหนเนี่ยใช่โรงพยาบาลรักษาหัวใจหรือเปล่าครับหรือว่าจะเป็นเสียงคุณหมอเนี่ยนุ่มจังเลยเหมือนปุยฝ้ายเลยนะครับเฮ้ยอาลีมันใช่เวลาปะเนี่ยเพื่อนๆนะครับก็เลยเตือนสติฮะบอกว่าเฮ้ยพอได้แล้วพวกเราเนี่ยจะต้องรีบพาลูกพี่เนี่ยไปโรงพยาบาลนะเว้ย พอได้ยินอย่างนั้นแล้วเนี่ยอาลีเนี่ยก็พูดกับคุณพยาบาลนะครับว่าขอรถพยาบาลมารับคนเจ็บหน่อยได้ไหมครับทางโรงพยาบาลเนี่ยก็เลยบอกว่าขอทราบชื่อที่อยู่ของผู้ป่วยได้ไหมคะ พอไอ้เจ้าอาลีเนี่ยได้ยินอย่างนั้นนะครับเขาก็เลยเอาตีนเขี่ยเขี่ยลูกพี่ครับแล้วก็ถามชื่อจริงฮะและเพื่อนก็บอกว่าเฮ้ย แหมเขานอนอยู่เขาจะไปบอกชื่อจริงมึงได้ยังไงที่โรงพยาบาลนะครับก็นึกว่าโดนแกล้งครับเขาก็เลยตัดสายทิ้งไปฮะทั้ง3คนก็เลยคุยกันครับว่าเรานั้นไม่อยากเอาชีวิตไปเสี่ยงวะเรานั้นเนี่ยหยิบกระเป๋าแล้วกลับไปที่โรงงานดีกว่าแล้วไอ้ลูกพี่ล่ะจะทำยังไงล่ะเพื่อนๆนะครับก็เลยบอกนะครับว่าทิ้งไว้ตรงนี้แหละเดี๋ยวก็มีคนมาลากไป เฮ้ยอันนี้คนนะเว้ยไม่ใช่รถจะมาลากไปอะไรกันวะเนี่ยพอ3คนนั้นกลับไปถึงโรงงานนะครับก็เจอกับพวกตำรวจนะครับที่กำลังตรวจค้นโรงงานอยู่ครับและตำรวจนั้นก็เจอยาเสพติดที่โรงงานนั้นอีกด้วยนะครับเมื่ออารีเนี่ยรู้อย่างนั้นแล้วนะครับเขาก็เลยไปถามตำรวจครับว่ายาเสพติดในนั้นเนี่ยมันคืออะไรครับแต่เพื่อนๆเนี่ยก็ลากตัวมาก่อนครับบอกว่ามานี่อาลีมึงมานี่เราทำงานอยู่ตรงนี้ด้วยอาลีเดี๋ยวเราแม่งก็โดนจับกันหมดหรอก และพวกสามช่านะครับก็เลยกลับไปตั้งหลักที่บ้านร้างที่ประจำครับแล้วก็มานั่งคุยกันนะครับว่าในกระเป๋าเนี่ยมันมีอะไรครับพวกนั้นนะครับก็เลยนึกย้อนความครับว่าลูกพี่เนี่ยเคยบอกรหัสไว้นะเว้ยและเขาก็ตกลงกันนะครับว่าเราเนี่ยเปิดกระเป๋ากันเลยดีไหมไหนๆเนี่ยเราก็รู้รหัสกันแล้วเนี่ยพอเปิดกระเป๋าขึ้นมาปุ๊บเนี่ยนะครับก็เจอกับเงินนะครับที่เป็นฟ่อนๆเลยคุณผู้ชมนะครับเงินเนี่ยแม่งอยู่เต็มกระเป๋าเลยครับไอ้พวกนั้นเนี่ยนะครับก็เลยดีใจกันเป็นบ้านเป็นหลักเลยครับ อาลีเนี่ยก็ใช้เงินที่ได้นะครับพาแฟนสาวเนี่ยไปซื้อของในห้างดังครับแล้วก็เอาเงินนะครับเอาไปซื้อรถมาขับด้วยครับคนในหมู่บ้านเนี่ยแตกตื่นกันใหญ่เลยเลยครับนอกจากนี้นะครับไอ้อาลีเนี่ยมันยังแจกเงินชาวบ้านอีกด้วยครับถ้าเกิดว่าใครนะครับขานชื่อเขา3ครั้งเนี่ยเขาจะแจกเงินครับของฟรีจะรออะไรครับชาวบ้านเนี่ยก็เรียกชื่ออาลีอาลีอาลีกันใหญ่เลยเลยครับ ส่วนโอทอยเนี่ยก็โกหกแฟนครับบอกว่าเขาไปทำงานนะครับแล้วเขาเนี่ยได้เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้จัดการครับแล้วก็มีเงินเดือนเนี่ยสูงซะด้วยครับเขาก็เลยจัดการเอาเงินเดือนนั้นเนี่ยให้ภรรยาครับแล้วก็เอาเงินเดือนอีกส่วนหนึ่งเนี่ยซื้อจักรยานให้กับลูกชายครับที่เขานั้นได้สัญญาไว้ครับ ส่วนโดยกเนี่ยเขาก็เอาเงินที่ได้มานะครับเอาไปจ่ายหนี้นะครับที่เขานั้นได้เผาร้านไปครับต่อมาก็เป็นอาลีครับอาลีเนี่ยเอาเงินนะครับเอาไปจัดเซอร์ไพรส์แฟนสาวครับคืออาลีเนี่ยแม่งเล่นใหญ่รัชดาลัยมากเลยแหละครับ แล้วยังไม่พอนะครับทั้ง3คนเนี่ยได้นัดรวมตัวครอบครัวครับไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์ที่ฮ่องกงกันครับแต่ความสุขเนี่ยมันมักอยู่ได้ไม่นานใช่ไหมครับพวกสามช่านะครับก็เลยโดนหัวหน้านะครับหัวหน้าเก่าเนี่ยมาตามตัวไปครับแล้วก็พาพวกนั้นนะครับไปยังที่ซ่อนของกระเป๋าครับ พวกนั้นนะครับก็ทำท่าทีนะครับเดินหากระเป๋าอยู่สักพักหนึ่งครับจนกระทั่งโดนขู่นะครับเขาถึงจะยอมบอกที่ซ่อนของกระเป๋าครับ แต่พอเปิดกระเป๋าออกมาปุ๊บเนี่ยนะครับเงินเนี่ยหายไปหมดแล้วครับไม่มีสักกระแดงเดียวครับ ไอ้พวกสามช่านั้นเนี่ยก็เลยแถไปเรื่อยครับบอกว่าเงินที่ได้เนี่ยเอาไปบริจาคให้กับเด็กกำพร้าครับแล้วก็เอาไปให้แม่ม่ายนะครับที่ไม่มีใครนั้นสนับสนุนครับ และในระหว่างนั้นเองนะครับก็มีตำรวจนะครับเข้ามาพอดีครับ มีการปะทะกันนะครับกับโจรแล้วก็ตำรวจครับ แล้วไอ้แก๊งสามช่านะครับก็ทำการมอบตัวครับแล้วไม่รู้ว่าการให้ปากคำแบบไหนนะครับจึงกลายมาเป็น3คนนั้นกลายเป็นพลเมืองดีครับที่ช่วยเหลือตำรวจนะครับจับคนร้ายได้นั่นเองนะครับแต่ด้วยหลักฐานที่หายไปนะครับเขาเนี่ยจำเป็นจะต้องทำงานเพื่อชุมชนนะครับทั้งหมดเนี่ย700ชั่วโมงด้วยกันครับแล้วยังได้เหรียญเชิดชูอีกด้วยนะครับเนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องราวนะครับของหนังเรื่องเมื่อจู่ๆคุณก็รวยนะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับชอบหนังเรื่องนี้เนี่ยก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะครับแล้วก็กด Subscribe ได้เลยนะครับ แล้วรอบหน้าเนี่ยผมจะมาสปอยหนังเรื่องอะไรนั้น คุณผู้ชมนั้นเตรียมรอดูได้เลยนะครับ